พระตำหนักทักษิณราชนิเวศน์ ณ ริมทะเลฝั่งตะวันออกของเขาตันหยง หมู่ที่ 4 ตำบลกะลุวอเหนือ อำเภอเมืองนราธิวาส จังหวัดนราธิวาส อันเป็นที่ตั้งของพระตำหนักทักษิณราชนิเวศน์ ในปีพุทธศักราช 2516 ณ พื้นที่สุดชายแดนของประเทศ พระตำหนักทักษิณราชนิเวศน์เสร็จสมบูรณ์ด้วยความร่วมมือร่วมใจร่วมแรงของราษฎรบ้านเขาตันหยง พระตำหนักแห่งนี้ จึงเปรียบเสมือนเสาหลักร้อยรวมดวงใจและความรู้สึกจงรักภักดีของมวลพระสกนิกรชาวไทย ที่แม้ต่างศาสนาให้หลอมรวมความเป็นหนึ่ง ชาวบ้านกล่าวว่า ไม่เคยนึกฝัน ไม่เคยมีข่าวเลยว่า ในหลวงจะมาอยู่กับชาวบ้านเขาตันหยง พระองค์ทรงบอกว่า พระองค์เป็นราษฎรหมู่บ้านเขาตันหยงเหมือนกับราษฎรทั่วไป ข้อความนี้แสนซาบซึ้งประทับใจชาวบ้านที่เล่าขานจากรุ่นสู่รุ่นสืบมาตราบจนปัจจุบัน นับแต่นั้น ในแต่ละรอบปีประมาณ 45-60 วัน ในช่วงปลายเดือนสิงหาคมต่อเดือนกันยายน พระตำหนักแห่งนี้ ได้กลายเป็นศูนย์กลางของการทรงงานที่ก่อเกิดโครงการตามพระราชดำริที่ช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตบรรเทาความทุกข์ร้อนของราษฎรจำนวนมหาศาลทุกจังหวัดของภาคใต้ มาเป็นเวลานานแสนนานตราบจนปัจจุบัน พุทธศักราช 2525 พระองค์ได้พระราชทานพระราชดำริจัดตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาตามพระราชดำริพิกุลทอง ในพื้นที่เสื่อมโทรม ชายขอบพรุโต๊ะแดง ห่างจากพระตำหนัก 2 กิโลเมตร ซึ่งเป็นศูนย์กลางการบูรณาการ ทั้งข้อมูล วิชาความรู้ในการพัฒนาและช่วยเหลือด้านดิน น้ำ เกษตรกรรมด้านต่างๆ นับเป็นหลักที่พึ่งหลักหนึ่งของราษฎร ศูนย์ศึกษาการพัฒนาตามพระราชดำริพิกุลทอง ได้ช่วยให้ราษฎรมีชีวิตที่ดีขึ้น มีความรู้ในด้านการเกษตรกรรมอย่างยั่งยืน